สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม Quebs ครับ อยู่กับเกมเศรษฐีสอง วันนี้เราก็มาอยู่กับเซตที่มีคนขอเข้ามานะ ก็คือคุณฤทธิ์ครับ ขอเข้ามาว่าให้เราลองกดจัดเซต auto เนาะอ่าเป็น auto select ของเกมครับ ก็เดี๋ยวจะได้เซตแบบไหนเดี๋ยวลองไปดูกันครับ มาครับเราก็ unselect all ไปเลยเนาะเราก็เดี๋ยวกด auto set นี่ครับ ปุ่มสีเหลืองด้านข้างนี้นะ อ่าถ้ามันให้มาแบบนี้ผมเดาว่ามันน่าจะเอาตัวดาวเยอะเนาะแล้วก็เลเวลเยอะของเรามาครับ อ่ะก็งั้นเดี๋ยวลองไปดูในเกมแล้วกัน มาครับก็ Expert สามเหมือนเดิมเนาะจริงๆเซตที่เราได้มาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นเซต landmark อะเนาะเพราะว่ามันเป็นเอ่อตัวที่เราได้ดาวหกดาวเร็วครับ แล้วก็ผมอัพเลเวลไว้แล้วด้วยเนาะอืม อาจจะไม่ได้แปลกใหม่อะไรมากนะ หรือว่าถ้าสมมติว่าอยากเห็นความแปลกใหม่เนี่ย ผมก็เพิ่งนึกไอเดียขึ้นมาได้อย่างหนึ่งครับ ก็คืออาจจะต้องไปสุ่ม ไปสุ่มแบบใช้ใช้วงล้ออะไรเงี้ย ไปสุ่มนอกเกมเอาครับ แล้วก็ค่อยมาจัดในเกมอะไรเงี้ยเนาะ เอออาจจะได้ random มากกว่านี้ครับ เพราะว่าในเกมเนี่ยมันมีเรื่องดาวเรื่องเลเวลเข้ามาเกี่ยวเนาะ อ่า แต่ไว้เดี๋ยวคลิปหลังๆแล้วกัน ใครอยากดูก็คอมเมนต์พูดคุยกันไปได้นะ อันนี้เราเจอกับแต้ม สี่พันเจ็ดร้อย ใช่ไหม ขออวยคมๆครับ มาเราใบแรกเลย ได้สิบนะ โอเค ได้เปิดก่อนครับ อุ้ย เขาเป็นเซต เซตเกมเร็วเหมือนเราด้วย หมายถึงว่าเหมือนเซตหลักเราอะนะ ว้าว เห็นคนเล่นเยอะขึ้นเรื่อยๆแฮะ หรือว่าผม ผมเล่นบ่อยเกินไปจน เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ มันมีคนที่เจอแล้วเอาไปเล่นตามแฮะ <laughs> เพราะเมื่อก่อนไม่เคยเจอเลยนะครับ จริงๆ เพิ่งมาเจอเนี่ยช่วง สองสามอาทิตย์หลังเอง ไปเราเผื่อเบิ้ลนะ อ่า ไม่เบิ้ลครับ อ๋อ แล้วก็ patch นี้เนี่ยที่อัป อัปเดตมาใหม่เมื่อไม่กี่วันก่อนเนาะ
Seven.
เอ่อ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนได้เต่าเบิ้ลมือแรกบ่อยขึ้นนะ
Fortune card.
เนี่ยผมได้เบิ้ลสองเบิ้ลสิบสองบ่อยขึ้นนะ อืม ก่อนหน้าอัปเดตของไอ้เจ้าตู้เบียทิเซ่เนี่ย ไม่ ไม่ค่อยมีครับ ไม่เคยเห็นเลยเนาะ เออ ถ้าทุกคนดูคลิปผมมาเรื่อยๆเนี่ย ไม่เคยเห็นเต่าเบิ้ลขึ้นมือแรกเลยนะ อืม มาครับ เราเปิดเกมมาก็ยัง ก็ถือว่าดีนะ
Four.
แต่อาจจะยังไม่สวยมากครับ เพราะว่าเมืองที่เราได้เนี่ย ไม่ใช่เมืองที่เขาต้องการเนาะ อืม เพราะงั้นเราสร้างแลนด์มาร์คไปก็ไม่ค่อยกระทบเขาครับ โอ้ แล้วเขาเลือกตรงนั้นเหรอ แปลว่าเขาน่าจะมีเบิ้ลสองหรือเปล่า ถ้าให้ผมเดานะ เบิ้ลสองเข้าร้านค้าครับ โอเค เราได้สี่นะ โอ้ ไม่มี ไม่มีการ์ดผ่านจุดสตาร์ทเลยแฮะ
Double. Two.
ไม่ค่อยดีครับอย่างนี้
Fortune card.
โอ้ แล้วเขาเบิ้ลเข้าไปซื้อเต่าเบิ้ลนะ แต่ก็ไม่แปลกครับ เพราะว่านิโคเขา
Double. Six.
หกดาวอะเนาะ ใช้ได้บ่อยครับ สร้างลายสามไปเลย กดเบทิเซ่ด้วย แต่เขาเบิ้ลไม่ได้แล้วนะ
Five.
โอเค แปลว่าอย่างนี้เราเบิ้ลเท่ากันเนาะ แต่ว่าเขาไปซื้อเต่าเบิ้ลมาครับ แล้วตอนนี้บนมือเขามีเต่าเบิ้ลอยู่สองใบนะ ก็คือที่ใบหนึ่งที่ยังไม่ได้ใช้จากร้านค้ากับอีกใบหนึ่งที่เป็นของเบียร์ทิเซ่ครับ โอ้ค่อนข้างยากอะเนี่ย อ่า ถ้าเป็นผมเป็นคนเล่นเซตเกมเร็ว ลีโอนาร์โดนี้จะต้องโดนลายสามนะ เชื่อไหม แต่ถ้าเป็นผมเล่นลีโอนาร์โดเอง โอเคครับ <laughs> โดนลายหนึ่งนะ อุ้ยแต่เราก็ดวงดีเราได้เบิ้ลมา อ่า อย่างนี้เราสร้างดักไปเลยครับ ไม่ให้เขาเล่นสี่นะ เจอเซตเกมเร็วยังไงก็ต้องสร้างแลนด์มาร์คดักครับ กดโลนามาก่อนนะ ใช้งานได้ก็ใช้ครับ แล้วก็ทอยหกต่อเผื่อได้เบิ้ลอีก ไม่เบิ้ลนะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เราถือว่าเรากำไรแล้ว เพราะว่าเราเบิ้ลมาครั้งหนึ่งเนาะ อืม แต่ว่าเขาจะเบิ้ลได้อีกสองครั้งนะ แต่เขาไม่มีเงินครับ
Double. Two.
อู้เบิ้ลสองด้วย การ์ดเขาสวยอยู่นะ เป็นการเบิ้ลที่ดีมากเลยครับ แบบเบิ้ลสองเข้าร้านค้า เบิ้ลหกมาลายสามเนาะ แล้วก็มาตัดเมืองเราแล้วมีเบิ้ลสองอีกอะไรอย่างงี้ โอ้นิโคทำใช้งานได้แล้วครับ ถ้าเป็นเรา ถ้าเป็นเรานี่ยังใช้งานไม่ได้นะ <laughs> นิโคผมยังไม่สี่ดาวครับ อุ้ยร้อยสิบเก้าล้านนะ รวยๆครับ คนนี้
Constructed.
เราสู้ยังไงเนี่ย สู้ยากนะ สู้ยากมากครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเซตเกมเร็วเนี่ยเล่น
Double. Six.
เอ่อ เล่นแต้มได้เหมือนกันนะ ถ้าเราไม่เบิ้ลมากพอเนี่ย เอ่อ แต้มเขาแนมแน่นอนครับ
Landmark constructed.
โอเค เขาเบิ้ลไปสองครั้งแล้วเนาะ ก็แสดงว่าเบิ้ลหมดมือแล้วครับ แต่ว่ามีเบียร์ทิเซ่ทำงานอีกครั้งแล้วนะ กดเฟสครับ จะไปไหน อ่า เดินใกล้ๆนะ สร้างลายสามเขาสร้างแลนด์มาร์คดักเราได้นะ แล้วก็รถไฟก็ได้ครับ
Fortune card.
จริงๆอันนี้ก็แล้วแต่คนเล่นเนาะ โอเค เขาเลือกเป็นรถไฟครับ ถ้าทางที่ดีผมว่าเขาควรจะมาตัดเมืองที่ผมยืนอยู่นะ ถ้าเป็นผมนะ จะได้เล่นสีลายหนึ่งกับลายสองไปด้วยพร้อมกันได้ครับ โอ้ แต่เขาไปร้านค้าแฮะ
Fortune card.
คือเต่าเบิ้ลครั้งที่สองเหรอ
Your turn.
ไม่เคยเจอคนเล่นแบบนี้เลยครับ อ่า เราเอาเบิ้ลมาก่อนแล้วกันเนาะ เบิ้ลสิบสองครับ จากฮารุนะ
Your turn.
ไหนไม่ชินกับฮารุนะสักที ไป
Double. Twelve.
ที่บอกไม่เคยเจอคนเล่นแบบนี้หมายถึง ไม่เคยเจอเกมไหนที่ซื้อเต่าเบิ้ลถึงสองรอบเลยนะ เออ ผมไม่เคยเจอเลยเกมแบบคนที่เล่นแบบนี้ เพราะว่าเบิ้ล อ่ะจริงๆมันก็อาจจะพูดยากเพราะว่า
Construct your turn.
เขาชนะเกมไปแล้วล่ะถ้าเขาเบิ้ล <laughs> ขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ อันนี้ผมเลือกที่ลายสองเพื่อดักไม่ให้เขาเล่นสีลายสองนะ เอ้ย เล่นลายลายสอง แล้วก็ทอยห้ามาตรงนี้นะ มียึดเมือง แต่ว่ามีนางฟ้ากันทั้งคู่เนาะ กดวัดสันเลยครับ น่าจะจุดสตาร์ทไหม เพราะว่าเขาไม่มีเงินเนาะ โอเค แล้วก็สร้างแลนด์มาร์คลายสาม
Landmark constructed.
ถือว่าเขาเล่นดีนะ เล่นดีมากครับ ดวงดีด้วย
Double. Ten.
อ่า อันนี้เบิ้ลจากเต่าเบิ้ลที่เขาเพิ่งซื้อเนาะ ครั้งแรกครับ ต้องมีครั้งที่สอง กดเบทิเซ่มาด้วย เบทิเซ่แกล้งเขาหน่อยไป ไม่ให้เบิ้ล <laughs> เอาเลขคี่ไป ห้าใบ
Double.
เบิ้ลหกครับ
Six.
เข้าร้านค้าอีกแล้ว แต่ไม่มีตังค์นะ แต่ว่าเขากดนิโคได้ครับ นั่นนิโคถ้าหกดาวน่าจะใช้ได้ถึงสี่รอบเลยมั้ง ก็รวยๆครับ ตัวเดียวคือทำตังค์ได้เยอะมากนะนิโค น่าจะเป็นตัวทำตังค์ที่ดีที่สุดนะตอนนี้เลยมั้ง ทุกคนต่างใช้นะ ไม่ว่าจะเล่นเซตอะไรก็เหน็บนิโคมาด้วยตลอดครับ
Fortune card.
หรือเป็นอัพแลนด์มาร์คลายสองเนาะ
Landmark constructed.
แต่ตอนนี้จุดที่เขาจะเล่นได้ในมุมมองผมเหลือแค่ลายสี่นะ เออ เราน่าจะต้องรีบไปลายสี่ครับ เพื่อไปสร้างแลนด์มาร์ค
Three.
แต่เราอยู่ไกลมากเลยอะสิ โอเคก็ อืม จริงๆเราทอยสี่แล้วหวัง ลีโอนาร์โดได้นะ แต่ผมว่าผมใช้ลีโอนาร์โดไปเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าเราไม่เบิ้ลเนี่ย ลีโอนาร์โดจะ จะเขาเรียกอะไรอะ เสียฟรีนะ เสีย turn ฟรี อืม แล้วเราก็ไม่เบิ้ลจริงครับ ถ้าเราสร้างแลนด์มาร์คจุดนี้ได้ แต่ว่าร้านค้าไม่มีให้สร้างแลนด์มาร์คแล้วเนาะ
Double. Eight.
เรามี สิบถึงสิบสอง ครับ ถ้าจะให้สร้าง เอ้ย ถ้าจะให้ทอยสิ ไม่ใช่ถ้าจะให้สร้าง แต่เราต้องรีบไปดักลายลายสี่แล้วเนี่ย จริงๆ แย่มากครับ การ์ดบนมือตอนนี้นะ อืม สี่เหรอ
Landmark constructed!
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขาเบิ้ลแปดแล้วทอยสี่ แปลว่าเขาน่าจะเหลือเบิ้ลจากเบทิเซ่อีกใบหนึ่งนะ เท่าที่ผมเข้าใจ ทอยเจ็ดเข้าร้านค้าแล้วกันครับ ทอยสามไม่มีประโยชน์เนาะ สิบถึงสิบสองทอยไม่ได้
Purchase.
อ่า อยาก อยากขโมยเมืองเขาจริงๆเลยลายสี่ แต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้ครับ recharge skill เหรอ อืม จริงๆก็น่าซื้อแต่ว่าไม่เอาแล้วกันเนาะ ถ้าเขาจบเกมตานี้ไม่ได้ ผมน่าจะยังมีโอกาสอยู่ แต่ว่าถ้าเขาจบได้ก็ จี จี ครับ ซึ่งน่าจะจบได้นะ ถ้าให้ผมเดา
Fortune card!
เพราะเขาใช้เฟสหนึ่งครั้งเนี่ย แล้วเบิ้ลทีหนึ่งแล้วก็ เอ่อ รถไฟได้แล้วครับ รถไฟของวัตสัน
Double!
นะ มีเบิ้ลสี่ด้วย
Four.
มีเพียงแค่เบิ้ลสี่กับเบิ้ลหกนะ ที่น่าจะทำให้เขาชนะเกมได้ครับ โอเค แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะ แค่เพียงแค่ว่า อ่า เราแพ้ passive ครับ แพ้ passive ของความรวย <laughs> แพ้ดาวแพ้ความรวยเนาะ เออ แพ้ดวงด้วยนะ
Double! Four.
นะปล่อยเขาเล่นไปนะ น่าใช้ตัวละครเล่นจริงๆเขาวนนิโคแล้วทอยอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือเขาจะเอาสีลายสีก็ได้นะ เพราะเขาสิบแปดแต้มแล้วครับ สุดจริงคนนี้ ลูกเต๋าเบิ้ลสองรอบนะ โอ้โห เอ๊ ตังเหลือสิบเจ็ดล้านครับ ใช้ตังคุ้มจริง ไปก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะ ผมก็เล่นเต็มที่แล้ว เซตมันก็จะเล่นประมาณนี้แหละครับ ก็คือเดินเดินแล้วก็สร้างแลนด์มาร์คไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าสมมุติว่าดวงดีๆหน่อยก็จะเบิ้ลหรือไม่ก็ใช้คำว่าได้จุดที่มันสำคัญเนาะ อ่า อย่างจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้นะ ควรจะสร้างแลนด์มาร์คไว้ลายละหนึ่งจุดเนาะ เพื่อกันเขาเล่นลาย แล้วก็สีที่สำคัญสำคัญอะไรเงี้ย ทุกสีเท่าที่จะทำทำได้เนี่ยก็จะดีครับ แต่ว่านั่นแหละดวงผมตอนเปิดมาเนี่ยเออเราอาจจะเลือกจุดตอนเปิดไม่ค่อยดีด้วยที่ทอยเบิลสองไปตอนแรกอะไรเงี้ยเนาะ มันไม่ใช่จุดที่น่าจะสร้างแลนด์มาร์คเท่าไหร่ อ่า ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วย สามารถคอมเมนต์พูดคุยขอเซตกันมาได้นะ ถ้าใครอยากเห็น random เซตแบบนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวครั้งต่อๆไปเนี่ยผมน่าจะต้องไป random ข้างนอกอย่างที่บอกเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เดี๋ยวผมจัดให้นะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ